ยินดีต้อนรับสู่รายการเรื่องของควายครับท่านผู้ชม และ EP นี้เราก็จะมาคุยกันต่อกับผู้เฒ่าเวียงเก่า นั่นก็คือจารย์ราญครับ ลุงตื่นกี่โมง
ก็จังว่าฟังแล้วตี 3ตีอย่างมาซ้อมมันแล้วว่าเจ้าคนมาลักจังเห็นแล้วข้อก็อัดไว้แล้วก็แล้วผูกไว้แล้ว
เออ
พอยังปล่อยออกมาเลี้ยงปล่อยออกมาธรรมดานี่แล้ว
ตื่นตี 3เลยเหรอ
ครับ
ตื่นมาทำอะไรครับ
เอาฟังวิทยุฟังอย่างเนาะ
<laughs>
ฟังข่าวฟังอย่างไปแต่แล้ว
ตื่นขึ้นมา อ๋อตื่นขึ้นมาฟังข่าวมาฟังวิทยุ ก็ตื่นอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมลุง
ก็ทันทีแล้วผู้เฒ่าเนาะมันคือคนหนุ่มแล้ว
อ๋อมันเคยตื่นแล้วมันก็จะแล้วนอนกี่โมง
อ้าว มัน3 ทุ่ม 4 ทุ่มหมดแล้ว
เออก็ตื่นตี 3ก็นอนน้อยเนาะ เอออาจจะด้วยอายุด้วยก็ได้เออ
มันอยู่ มันเป็นอย่างสั้นอย่างว่าเรื่องของมัน
แล้วก็ ตื่นขึ้นมาตี 3ฟังวิทยุเสร็จแล้วก็ยังไงแล้ว
เอากับลูกวัฒนาเนาะ
อ่า
วัฒนาก็
ล้างหน้าแปรงฟันครับท่านผู้ชม
ก็มานั่งอยู่ภาษีภาษาผู้เฒ่าแล้วเนาะ
ก็มานั่งเล่นแล้วก็ แล้วกี่โมงถึงเอาควายออกมา
เอาอันนี้ย้ายเอาให้กินแล้วเนาะหยาก็ยังตัวเห็นแล้วล่ะ
ก็คือ
ย้ายไปเกี่ยวเพราะว่าย้ายไปเกี่ยวมาไว้แล้วเนี่ยนะ
อ๋อ
ย้ำมันแล้วให้เกี่ยวมาไว้แล้วใส่กระสอบไว้แล้ว
คือจะมีหญ้าสำรองให้มันอยู่
ครับ
มันก็กินหญ้าของมันอยู่ในคอกนั่นแหละ
ครับ
อ่าฮะ
บอกเขารถบอกว่า4 โมง 4 โมงเช้าเราปล่อยออกมาแต่ว่าอันย้ายเขาเยินย้ายไปทั้งนั้นไทยคนไทยเขาเยินย้ายบ่
อ่า ครับ ครับครับยายครับยาย
เขาเอินย้ายก็เอินย้ายก็ว่าย้ายไปเกี่ยวมาจะน้ำมาไว้ให้
อืม อ่าฮะก็คือ4 โมงเช้าก็คือ10 โมง
ครับ
10 โมงลุงก็จะพาควายออกมาที่บึง ตรงเนี้ย
หนองคูหนองคู
หนองคูบึงหนองคู
ครับ
มันเป็นบึงกว้างมากเลยครับท่านผู้ชมกี่ไร่นะบึงตรงนี้ลุง
300
300 ไร่โอ้โห
ครับ
เป็นชลประทานด้วยมั้งเนี่ย
มันเป็นชลประทานเนาะ
คือชุมชนแถวเนี้ยก็จะพึ่งพาน้ำตรงนี้ครับไปหล่อเลี้ยงชุมชนเพราะว่าก็เป็นน้ำประปาของ
ของหมู่บ้านของหมู่บ้าน
ชุมชนแห่งนี้อ่าฮะ
ของอาน้ำ
ก็อยู่ติดกันหมดเลยอ่ะหมู่บ้านสามสี่หมู่บ้านตรงเนี้ยใช่ไหมลุง
ครับ
ติดอยู่แบบติดกันมากเลยอะแบบไม่มีอะไรแบ่งแยกเลยก็คือลุงก็จะพาควายมาอาบน้ำ
ครับ
แล้วก็ให้มันเล็มหญ้าแถวนี้แหละ
เลี้ยงไปแล้วเขาขึ้นไปผูกเขาหอมยามมาเลี้ยงก็ปล่อยก็จังตัวเห็นน่ะ3
อ่า
โมงก็ปล่อย2 โมงปล่อย
ครับ ก็ประมาณสักเที่ยงลุงก็จะไปพักเนาะก็คือ
ครับ
จะไปผูกไว้ใต้ต้นไม้ตรงนั้นแหละแล้วก็จะมีเปลหนึ่งแล้วก็นอนรอเวลา
ครับ
ก็นั่งคุยกับตาสม <laughs> สองคนก็เป็นเพื่อนกันสองคน ก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยทุกวัน
ครับ
อ่าฮะ
ทุกวัน
แล้วก็พอบ่ายสองยังไงลุง เอาก็ปล่อยมากินหญ้าอีกที
ปล่อย หน้าที่
แถวไหนลุง
เข้าบ้านเลย
ไปเอาให้พานไปกินหญ้าแถวไหนครับ
เอาก็จังเห็นนี่เนาะเสียไว้ไหนสิไปยังเห็นเมื่อวานเห็นมันไปหลังสถานีตำรวจก็ไปนี่ก็ไปล้อหมึกนี่นะ
ก็คือพาไปกินหลังสถานี
เนี่ยมันเดี๋ยวก็มองมันกินเราไปที่เรากินไปที่เรายามกระบือได้หรอ
อืม
เนี่ย
ก็คือจะพาไปข้างๆสถานีตำรวจอ่าฮะแถวนั้นก็จะมีป่าอยู่เล็กๆมันชอบกินอะไรนะต้น สำสา
หมากสำสาบอกว่าท่าน
อ่าที่นี่เขาเรียกสำสา ถ้าถามว่าเลี้ยงควายนี้ มันสบาย สบายมากเลยใช่ไหมลุง
บอกว่าสบายแล้วก็สบายแล้วไปบอกเขารถ
สบายไหมสบายไหม
สบายแล้วมันไม่ได้เห็นอย่างไร
<laughs> ก็คือแค่เดินตามมันกินหญ้าเป็นเงินเนาะ
ครับ
อ่าฮะเดี๋ยวมันก็โตของมันลุงได้บำรุงอะไรมันไหม
เปล่า ไม่ได้บำรุงอย่างดอกบ่เอาอย่างให้กินเป็นจังว่าเนาะ
ครับ
ก้อนเจียก็บ่ให้มันเลียก็ยังว่าฟังอยู่นะบ่ให้หมอวัดเจ้าให้ก็บ่เอา
ครับ
เนี่ยมันจะมันยามก็ยังว่า ก้อนเจียเขาส่งมาให้ซุ้มกรมปศุสัตว์น่ะ
ครับ
บ่เอาบ่ให้เลียบ่ให้กิน
อ่าฮะ กลัวกลัวมันติดใจ
กลัวมันติด
<laughs> เดี๋ยวมัน <laughs> พอมันติดใจมันต้องกินบ่อยๆเลยลุง
บ่มันต้องเลียแล้ว
เออไม่ต้องให้มันกิน
นั่นไอ้งัวเขานั่นที่ไปแล้วมันก็กินมันก็พีเท่านั้นงัวบ่วัดนั่น
เออแต่วัวมันต้องกินเนาะแต่ควายไม่ต้องกินก็ได้มันกินแต่หญ้าอย่างเดียวก็ได้
แม่ จิตวิทยา
แล้วมันเคยไม่สบายไหมลุง ควาย
ก็เป็นอยู่รักษาอยู่
แล้วลุงรักษาไงสมมุติว่ามันเป็นพยาธินี้ลุงรักษาไง
เอาก็เอายาแล้วเนาะก็ซื้อยาไปขาพยาธิแล้วลวแล้ว
อืมนึกว่าใช้แบบสูตรโบราณ
สูตรโบราณก็เอา
มียังไงลุงสูตรโบราณมียังไง
มดแดงแล้วมดแดงใบคุ้นมันแล้วย่องใส่กันแล้วก็เอายัดปากมดแดงใบคอยยัดปาก กับเจีย
อ่า
เงียบเลยเจ็บท้องเจ็บใส่เสานี่ยาควย
เออก็คือใช้มดแดงนี่นะ
ข้าวมดแดง อันเอากี่ไข่มันน่ะ
อ่ามดแดงผสมกับ
มดแดงไง กับเจีย
ผสม กับเกลือ
ใบคอยอ่อนน่ะ
ใบข่อยอ๋อแล้วก็สามอันนี้
เมื่อเอาย่อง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 กับปุ้มกับปากเลย
อ่า อ๋อ
เศร้าเลยมันยิงท้องยิงใส่ก็ได้
อืม อืม
พอผัวยิงสั้นบ่
หายเลย
หายเลยบ่ได้คอยบ่ได้หามาหาหมอฉีดยาให้เลยล่ะ
เออจริงๆจริงๆ ข้างๆข้างๆต้นก้ามปูเนี่ยครับที่ลุงเอาควายมาผูกอ่ะมันจะมีปศุสัตว์อยู่
ครับ
อ่าฮะจริงๆจริงๆก็คอยพึ่งพากันนั่นแหละก็มีอะไรก็ถ้าอยากผสมอะไรก็พึ่งพา พึ่งพาปศุสัตว์ได้
ปศุสัตว์นะ
เขาพอ
เขาไม่เก็บเขามาทับกับเขาเขาไม่เก็บ
อ๋อเขาไม่คิดตังค์
บ่เอาเลย
เขาทำให้ฟรี
ทำให้ฟรี
โอ้ก็ดีนะ
แต่ว่าของหมอให้พ่อหมอให้ทับยามันเสียมุดลูกมัน เอาทับเอาธรรมชาติคือยัง บักสามมันมันขึ้นโค้งมันที่แล้ว
แต่ลุงไม่ให้ผสมเทียม ลุงให้ทับสดเลย
ทับสดเลย
อ๋อ
พอมันมาจกคู่ดากมันเนาะจกกันนี้พอยามนั้นมุดลูกมันเสียพอเลิกไปเฮ็ด
เออ อ๋อกลัวมัน กลัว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 
ไว้มุดลูกมันเสีย
เออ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 
มาจกดากจกก้นมันเนาะ
อืม อืมสู้ธรรมชาติไม่ได้แล้วลุงเนาะ
ครับ
เออ
ก็จังว่าขายไปก็จังว่าได้บักสาม ใจขึ้นมาจังว่าบักสามมันทับเป็นนะจังว่า ควายสมก็จังว่าเพิ่นว่ามันมียาบักสามมียาบักสามอยู่นั่นควายแม่นางเพิ่นนั่น
ครับ
อันนี้มันเลี้ยงน้ำกันมาเอากันกันนี่น่ะมาทับกันได้
<chuckles>
ตามที่เขามาจูงมาทับนี่พอเสียวเขาจะให้ตัวละ100 200นะพอบ่ว่าเอานะ
ครับ
มันนี่มาก้อนนี่ว่ากูมันจะสารว่าได้ไหมท่านตัวละ300ท่านบ่
อ่า
ควายซึ่งควายจะซื้อสดอกโบราณเล่นมันก็แต่รุ่นนี่ดอกบ่เอากันดอกก็สดอก
<chuckles> ก็คือเขามาขอทับเราก็ให้ทับฟรีเลย
นี่ ทับพี่
เออไม่คิดตังค์
บ่คิดตัง
เออปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลย
ปล่อยธรรมชาติ
เออเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียอะไรใช่ไหมลุง
บ่ หาเขาหาตัวเนาะหาตัวบ่มีสิก็ไปทับของเขาแต่พวกเขามี
<laughs> เออ อืมแล้วสายพันธุ์ที่ลุงเลี้ยงนี่มันสายพันธุ์ยังไงลุง
เอาก็ว่ามันดีแล้วสายพันธุ์ที่ดีแล้วสายพันธุ์งามแล้วควายอ่ะแม่มันมาเป็นที่แล้วเขาเพียเลยจังจ้าเอามาพอซื้อมา12,000
สาย สายพันธุ์ อืม ก็คือสายพันธุ์ใหญ่เหรอ
ครับ
สายพันธุ์พัฒนานะ
ครับ
ไม่ใช่แบบควายบ้านๆนะ ไม่ใช่เลย
ควายบ้านนี่แล้ว
ควายบ้านแต่ว่ามันตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่ครับมันงามมันงามแม่มันเขาพี่แล้ว
อืม
จังว่าอันนี้มันตกขายแม่มัน ซื้อมา12,000มันบ่พอเอามาขายแม่มัน
อืม
8,000แล้วจงรู้กันไว้ก็จังว่ามันเป็นก้อนที่ขึ้นมาอยู่นะ
อืม ก็ขายแม่มันไป
ครับขายแม่มันไป
ซื้อมา12,000แล้วขายเท่าไหร่ลุง
ขาย7,000 8,000ยังวะ
<laughs> โอ้ทำไมขายอย่างนั้น
ขายกันเนาะก็ว่าเอาลูกกันไว้เนาะ
<laughs> ก็ซื้อมา12,000ก็ขายสัก13,000 14,000
มันก็บ่ได้เนาะจังว่าอันนั้นมันก็ซื้อทั้งลูกแล้วกับลูกกันนะ
อ๋อหมายถึงว่าซื้อแม่กับลูกมาก็คือแยกแม่ออกไปขายแม่ออกไป12,000ก็เหลือลูกไว้อยู่เหลือกำไรอยู่
จังไหม นั่นละก็จังว่าขาย
อ๋อขายแม่ไป7,000
8,000
8,000ขายแม่ไป8,000ก็ยังเหลือลูกอยู่
มันยังเหลือลูกอยู่ก็จังว่ามันแพ้มาแพ้มาอยู่เนาะ
<laughs>
มันจะมันเหลือแล้วมัน
ตอนนี้ก็เยอะมากอ่ะแนะนำตัวแรกก่อน ขอแนะนำเจ้าเหลียงเจ้าเหลียงนี่คือชื่อนี้เป็นยังไงลุง มันเหลียงเหลียงไงเหลียงคืออะไรเหลืองเหรอสีเหลืองเนี่ยนะ
มันตัว มันจะ ครับสีเหลือง
ทำไมมัน มันสีเหลืองตรงไหนอะลุง
เลี้ยงมาโตมันแล้วเนาะ
เหรอ
ว่าจังไรเห็นเหลืองคุยก็ยังตัววานแล้ว
มันเป็นขนเหรอขนเหลือง
คนเหลืองตัวเหลือง
อ่าฮะตัวนี้น่ารักมากแล้วก็ อีกตัวหนึ่งเจ้าบุญรอด
บุญรอด
เออตัวนี้ยังไงนะทำไมชื่อบุญรอดนะ
เกิดมาสักคิวว่าท่านบอกเขาว่าเป็นสักคิว
อ๋อเกิดมาเป็นตะคริว
เป็นตะคริวลุกไม่ได้นะ
เออ
อ่อนเพลียนะ
เออจริงๆจริงๆควายมันเกิดมามันก็ลุกเดินได้เลยนะ
เป็นพี่ ครับนี่มันเป็นพิษอยากเป็นพิการเนี่ยนะมันล้มพุบล้มพับตีหัวกระเทียมแล้วเขาเอิ้นตะคริว
อ๋อเป็นตะคริว
เป็นตะคริวแล้ว
เออมันลุกไม่ได้แล้วทำไงอะลุง
ก็จะว่าพออุ้มจะว่าพอเสีย ขาอยู่นี่ด้วยน่ะวงเดือน8 ปีแล้วน่ะเนี่ย
เสียขาเพราะว่า
เสียหัวเขาน่ะมันปวดอ่ะ
อ่า
จมมันจุงกินนมเนาะ
อ๋อหมายถึงว่า ลุงไปพยุงมัน
กินนม
เออพยุงมันลุก
ลูกกินนม
ให้มันลุกขึ้นมากินนมไม่ได้ก็เลยเจ็บเข่าเลย
ครับ
อ๋อข้อเข่าเสื่อมเลย
อ๋อมันปวดเอวเสียแล้วกันยี่จังว่าบอกกันในยังก็เจ้าก็เจ้าเสียแล้วไปต้นสูบจะมาแล้วก็จะเบียดก็เบียดต้นต้นเลยนะโอ้ก็จะว่าก็จงไฟจะเห็นว่าสนุก
เออ
เท่านั้นก็จมซอยแค่กัน
ครับ
โอ้กูไม่เสียดายควายได้นะมันท่านออกมาขึ้นหน้าตาดีๆแล้วท่านไปมากินควายน้อยแล้วมันเนี่ยท่านเท่านั้นว่ามันจะตาย
อืม อืม ก็คือพยุงมันขึ้นมาจนมันเดินได้เลยเหรอนานไหมลุง
โอ้นานแล้วเนาะ
เป็นเดือนเลยเหรอเป็นเดือน
บอก เป็น2-3 อาทิตย์พอแล้ว
2-3 อาทิตย์อ๋อมันก็เลย
มันก็เลยจังซี่แล้ว ยังมาปล่อยมานะแม่มันก็พูดจะเป็นมันก็จังพอว่าฟังแล้ว หัวมุดลงกี่นี้
เออ
สักหัวก็จะปั๊บปิ้นท้องแรงยังเจ้า
อ๋อพอมันลุกขึ้นมันก็หัวทิ่มเลย
ต่ำแล้วโอ้กูบอกสัวเรามันตายก็ตายซะพะสนอก
อืม
พอวางที่ พอเป็นยังบุญพอยังมันอ่ะเขาเงืดกินเงินเลยสมผมไปซื้อสายแล้วเอาเป็นนักศิลป์เจ้านักสนจารย์มาสั่นเจ้าเลี้ยงควายมาสั่นบ่เป็นตาใหญ่ก็ใหญ่เนาะมาสั่น
อ่า อืม เออ
เขาเงืดแล้ว
จนมันก็รอดมาได้เนาะ
มันก็จังว่าเส้นสมบัติตั้งซื้อแบบบุญรอดเท่าสั่นจังว่า
<laughs>
เลยซื้อบักบุญรอดก็เอาบุญรอดบุญรอดเท่านั้นสั่น
เออ อืมแต่ตัวนี้น่ารักอีกตัวหนึ่งน่ารักมากมีสองตัวที่ผมชอบมากเลยอะเจ้าเหลืองเจ้าเหลือง
กับบุญรอด
เออกับบุญรอดเออน่ารักสองตัวนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นตัวโปรดของเด็กๆอ่ะ <laughs> แล้วก็อ่ะตัวต่อไปชื่อ
บักสาม
สาม บักสาม
ตัวไอ้มัน
ก็คือไอ้สามไอ้สามอะครับท่านผู้ชมบักสามก็คือแล้วมายังไง
มันได้ 2 ปีได้2 ปี
คืออะไรนะอายุ2 ปี
อายุ2 ปีบักสามอายุ2 ปี
อ่าตัวนี้ทำไมชื่อสามลุง
มันเกิดเดือน3ออกไม้3 คำ
อ๋อเกิดเดือนสามแล้วก็ขึ้นสามค่ำด้วย <laughs> ก็เลยเรียกสามไอ้สามอ๋อ
เพราะ ครับ แล้วก็จะได้ใส่ซื้อมันก็มีปากดักมันยุ่งขี่เลยว่าใส่ซื้อมันบักสามซะว่าท่าน
<laughs>
โบราณถือว่า
เออ
ออกไม้สามคำก็ไม่ปากนั่งไปวิ่งขี่แม่นบ่เอิ้นกันแม่นบ่เดือนสามอ่ะ
ออกเดือนสามด้วย
เดือนสามออกไม้สามคำ
อ่าสาม
ขึ้นสามคำละ
ขึ้นสามค่ำ
เขาโบราณเอิ้นว่ากบมันมีปากนาคมันมีหูขี้
อ่า อ่า
กบมันมีปากเดี๋ยวกบเนี่ยมันบ่มีปากเลยนะ
อ๋อกบจะไม่มีปาก
นาคบ่มีหูขี้
นาคไม่มีตูด นาคไม่มีตูด
นั่นมันจุดละสักไทยอะแต่ว่าเอาภาคอีสานมันต้องหูขี่มันนะ
<laughs>
กบกับว่าหูปากมันนะรถ
เออ อ่าฮะ อ่ะหลังจากเจ้าสามแล้วไป ที่
อีหัวโหนกแม่มันนั่น
ชื่อหัวโหนก
อีหัวโหนก
เออเป็นแม่เจ้าสาม
ว่า มันเป็นหัวโหนกมันเป็นหัวโหนก
หัวโหนกคือหัวโนเหรอลุง
หัวมันโน
เออ
ก็เลยใช้ซื้ออีหัวโหนก
อ่า สี่ตัวละอ่ะตัวที่ห้า
นะ แล้วบรรยากาศตัวที่ห้ากับอีอ้น
อ้น ชื่อเหมือนชื่อคนเลยนะอ้นเนี่ย
อ้นล่ะ
<laughs>
ว่ามันไปคืออ้นคืออย่างมันเขาจะกินมันก็ไปมุมมามันไปมันบ่ห่าวมาหอนนี่เจียงชั่วมือนี่
อืม
มันกินมุมมาไปก็จะบัก ตัวจะว่าตัวน่ารักบักเหลียงน่ะมันไปค่อยๆไป ก็ได้เสียว่าอีอ้นเอาอีอ้นแต่บางคนเหมือนเขากินไปมันสั่น
อ๋อ <laughs> จริงๆมันก็เป็นนิสัยควายนะมันก็สุภาพเนาะมันก็จะไปเรื่อยๆของมันอ่ะมันก็กินเล็มหญ้าไปเรื่อยๆ ไม่วิ่ง
มาวิ่ง
เออไม่เหมือนวัววัวนี่กระโดกกระเดก เมื่อวานตอนที่ผมมาหาข้อมูลอ่ะโอ้ยวิ่ง วิ่งอ่ะแล้วคนเลี้ยงก็ตามไม่ทันอ่ะ <laughs>
สุธิกาซื้อเท่าไหร่ซื้อหวยกูว่า พอ สุธิกาซื้อเท่าไหร่ ซื้อ50,000 50,000ไปบ่เอาเจ้าเสียเท่าไหร่กูจะเอา70,000ถ้าได้70,000เอามาเซ็ง บอกท่านรถมันเอาก็เอาบ่เอาก็ไปเลยบอกท่านแล้วพอ
อ่า อ่า
บ่ขายเขาไม่ได้70,000ว่าท่านแล้ว
<laughs> แล้วเขาเอาไหม อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ